พาณิชย์เซราะสะเร็น มาแล้วค่ะ
ไปทุกที่ทุกแห่งที่มีของดีจังหวัดสุรินทร์
ไปทุกที่ทุกแห่งที่มีของดีจังหวัดสุรินทร์
สวัสดีค่ะพบกับน้องก้อย
สวัสดีค่ะ น้องไหม
กับรายการพาณิชย์รอสเรน
พาณิชย์รอสเร นซึ่งวันนี้ก็เป็น EP สาม ของพวกเราแล้ว ว่าแต่วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะพี่ก้อย
ดูจาก prop ของเราแล้วนะคะ น้องไหมวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดูสินค้านะคะ ที่ผลิตจากผ้าไหม หรือว่าผ้าฝ้ายของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนั้น เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปทำความรู้จักกับพี่หยาอาริยาพาณิชย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหยาอารยาค่ะ เจ้าของกิจการนะคะ ร้านอารยาพาณิชย์ค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นที่เรามาแปรรูปผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าฝ้ายนะคะ เนื่องจากว่าในท้องถิ่นของเรามีผ้าฝ้ายนะคะที่ผลิตออกมามากมาย และอยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าฝ้าย โดยการนำมาแปรรูปตามความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ งานดีไซน์ และอยากจะให้ชุมชนมีรายได้ ซึ่งผ้าที่เราใช้เป็นผ้าฝ้ายในท้องถิ่นนะคะ ผลิตโดยอำเภอสนม อำเภอรัตนบุรี อำเภอท่าตูมและชุมพลบุรีค่ะ เราก็จะสู่ขั้นตอนของการออกแบบเพื่อที่จะทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา ก่อนที่จะมีผลิตภัณฑ์สวยๆออกสู่ท้องตลาด เราก็ต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ก่อนว่า ผ้าที่เราได้มาเนี่ยเราจะออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง หนึ่ง ทางร้านของเราออกแบบคือร่มผ้าขาวม้า ผ้าขิด แล้วก็มีหมวก นอกจากเราทำหมวกแล้วยังมีกระเป๋า ซึ่งก็จะมีหลากหลายขนาดนะคะ มีทั้งใบเล็กใบใหญ่นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้หลากหลายโอกาสนะคะ ทางร้านของเราเองนะคะก็ได้รับอนุญาตนะคะให้ใช้เครื่องหมายรับรองสินค้าและบริการจังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์เบสค่ะ ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ให้การรับรองนะคะ ถือว่าเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ เรียกว่ามผชนะคะค่ะมาดูสินค้าของเรานะคะว่าสินค้าของเราสวยๆแบบนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่กันนะคะ เริ่มต้นที่หมวกก่อนเลยค่ะ หมวกใบนี้ราคาเริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะคะ แล้วก็มาดูที่นี่เลยค่ะ เป็นเป้มีซิปรอบด้านค่ะ เป้ที่ไหนจะมีซิปอะไรได้มากมายขนาดนี้ ห้าซิปราคาสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ยังมีนี่ค่ะ อันนี้เป็นถุงย่ามนะคะเขาเรียกราคาสุดประหยัด สองร้อย บาท ก็นอกจากถุงผ้าแล้ว เรายังมีย่ามนะคะ ย่ามผ้าไหมสวยๆ อันนี้ราคาเริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ยังมีในส่วนของร่มค่ะ อันนี้เลยที่โดดเด่นมากเลย ลายผ้าลายขิดนะคะ เขาเรียกว่าลายขิดช้างเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อย บาทค่ะ ช่องทางในการจำหน่ายทางออนไลน์นะคะ ก็จะมีในส่วนของหน้าเพจนะคะ ร่มผ้าขาวม้าผ้าขิด ดี ไอ วาย by คุณหยา ตามบูธต่างๆนะคะ เราก็มีโอกาสได้ไปจำหน่ายสินค้า ไม่ว่าจะเป็นบูธของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ หรือว่าจะเป็นสั่งซื้อผ่านไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะค่ะและเร็วๆนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มสุรินทร์เบส ดอท คอม ตลาดของดีเมืองสุรินทร์ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ให้การสนับสนุนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนไปชมสินค้านะคะ ที่ผลิตจากผ้าไหมหรือว่าผ้าฝ้ายของจังหวัดสุรินทร์เราสวยใช่ไหมคะทุกคน
อี พี ต่อไปพวกเราจะพากันไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
พาณิชย์เซนไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย